ก็ส่วนใหญ่จะเป็นศิลปินอ๋อรวมตัวกัน
พอดีรวมตัวกัน ครับ ครับรวมตัว
แล้วก็มาแสดงที่
ครับจองสองปีแล้วครับเนี่ยครับก่อนจะได้มา
อ๋อจองสถานที่นี้สองปีแล้ว
ครับเพราะว่าโซนนี้อาจารย์วินัยเขาจะให้เป็นศิลปะแบบ แบบสัญจรแบบผลัดเปลี่ยนครับ
อ๋อคล้ายๆว่าหมุนเวียนกันมาแสดงกันอะไรประมาณนี้
หมุนเวียนครับ ครับเดี๋ยวต่อจากนี้ก็เป็นทางศิลปินทางลพบุรีครับ
อ๋อลพบุรี
ครับ เนี่ยครับงาน
แต่ที่นี่ทางหน้าเนี่ยจะเน้นทางพุทธศิลป์มากกว่านะผมว่านะ
ครับส่วนมากพวกผมเรียนรวมตัวกันส่วนมากก็บวชเรียนเนาะเรียนพุทธศิลป์
อ๋อเป็นบทเรียนเรียนผู้ศิลปากรหรือเปล่าหรือไม่ใช่
พุทธเป็นพุทธศิลปกรรมของของมจรมหาลัยสงฆ์ครับ
อ๋อ อ๋อมหาลัยสงฆ์
ครับแยกแยกจากวังน้อยครับ
อ๋อ อ๋อมันมีด้วยเหรอ <laughs> เพิ่งรู้เลยเนี่ย
ครับมีครับ ผมเรียนรุ่นแรกเลยครับตอนนี้เรียนได้น่าจะสิบกว่ารุ่นแล้วครับ
โอเค โอเค
งานก็ออกมาสไตล์
อ๋อก็คือเป็นชุดกะเหรี่ยง
ชุดกะเหรี่ยงก็เลยมาเป็นมาดีไซน์เป็นชุดของเทวดาอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
คีตะอย่างเงี้ยเป็นชุดครับสุรพล
ชื่อสุรพลเนี่ยนะ โอ้โห
ชิ้นนี้ชิ้นชิ้นนี้ออกไปแล้วครับชิ้นนี้สองน่าจะเกือบสองเมตรนะครับ
ขายไปแล้วใช่ไหม
ครับคนของแท้
อาชิ้นนี้อธิบาย อธิบายชิ้นนี้หน่อยน้อง
อ๋อชิ้นนี้เป็น เป็นคนทำเนาะคนทำก็เหมือนเป็น
อ่า เหมือนเป็นเทพชุมนุมอะนะ
เทพชุมนุม
ใช่แต่ว่า
แล้วก็
ใช
โดย้
ใช้เครื่องแต่งกายแบบทางเหนือ
รวม เครื่อง เครื่องแต่งกายแบบชนเผ่า
ครับแต่ว่าศิลปินคนนี้นี่เน้นสีน้ำเงินมากเลยนะ
ชนเผ่าปากยอ ครับ
รูปพุทธองค์นี่ก็เน้นสีน้ำเงิน
ครับ เทวดาเป็นฉากเป็น
อ่าอันนี้เทพชุมนุมเหมือนกัน
ครับเทพชุมนุม
เป็นคนทันน่ะแหละแต่ว่าคนทันนี่แต่งตัวแบบชาวเหนือนะแม่
ครับ ครับ
<laughs> เข้าใจเขียนกัน
เนี่ย
อ๋ออันนี้ก็จะเป็น
ครับชุดมันจะวนมาอย่างเงี้ยเป็นเหมือนเป็น
อันนี้ตอนที่สมัยแบบเรียนเลยใช่ไหม
ครับสมัยเรียน
ตอนที่พระพุทธเจ้าในเทพเทวดานี่ก็แต่งแบบ
ครับ แบบปากยอ
อ่าชุดอ่าบากยอ
ครับ ครับ
ไอ้ที่สวมหมวกนี่เขาเรียกหมวกอะไรเนี่ย
เป็นมันเหมือนเป็นผ้าโพกครับ
เป็นผ้าโพกใช่ไหม
ครับเป็นผ้าโพกเป็นผ้าปักถ้าอย่างเมืองน่านนี่ก็มีเป็น
อ่า
เมืองน่านก็มีนะครับ
นี่ดู อิสตรีที่เขาเขียนนี่แบบแหม
ครับ เนี้ย
สวยงามจริงๆอันเนี้ย
สีเยอะครับช่วงนี้
ใช่ใช่
เรียน
ก็คือเป็นภาพช่วงที่สมัยที่ยังเรียนหนังสืออยู่นะโอ้โหแบบ
ครับเรียนจบเป็นงานเป็นงานทีสิสนะครับงานจบ
โอ้โหนี่ทีสิทธิ์ยังทำได้ขนาดนี้เลยนะแบบ
นี่ก็หลังครับ
แหม นี่ก็
เรียนกันมาสี่ปีห้าปีมั้งครับ
โอเค
นี่เป็น
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจะมีชื่อ อ่าของ ศิลปินชื่อ อะไรเนี่ยชื่อยีไงเนี่ยฮะ ครับ แบบไทยประเพณีนี่ก็จะเป็นรูปของ พระเจ้าเหมือนกันโอ้โหภาพนี้สวยมากเลยฮะ สวยจริงๆครับเขาวาดได้ได้ค่อนข้างดีมากเลยรูปนี้ก็เหมือนกัน รูปนี้นี่เป็น ไอเดียที่แบบ โอ้โหแบบจริงๆสวยมาก มาดูกันต่อก็คือภาพนี้ก็โอ้โหแบบ ไม่รู้เป็นรูปอะไรเป็นรูปเทพเปล่าเนี่ยกำลังลำเลยฮะ รูปนี้ก็จะเป็นเหมือนพญานาคนะ นี่ก็เป็นรูปพระเจ้าอีกเหมือนกัน รูปนี้ก็โอ้โห งานจริงๆมีพญานาคอยู่ อ่ารูปนี้ครับ ตอนพระเจ้าก็อยู่แล้วก็มีพระสาวกอยู่สี่นะครับ จะคล้ายๆตอนที่ เหมือนแปลกเหมือนกันว่าตอนนี้ นิ้วหัดชี้ลงคล้ายๆตอนที่ เป็นปางมารวิชัยแต่ว่าไม่ใช่ นะครับเพราะมีพระสาวกอยู่ นะครับ ตรงนี้ก็ เป็นรูปพระเจ้าอยู่เหมือนกันโอ้โหแบบ องค์การพระปางเปิดโลกอ่ะก็แบบผสมผสานศิลปะพม่าเข้ามาด้วยนะเนี่ยอย่างเงี้ย คือทางเหนือเนี่ยหลังๆนี่เขาได้อิทธิพลของพม่ามาเยอะเพราะเป็นเมืองขึ้น ของพม่ามาหลายปีครับ อันนี้ก็จะมีภาพของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน นะครับแบบศิลปะของพม่านิดหนึ่งนะฮะรูปนี้ นี่เป็นพระปางไสยญาติก็แบบศิลปะแบบพม่าเหมือนกัน ครับโอ้โหแบบ สวยงามมากครับ นี่ก็เป็นพระปางไสยญาติแบบ ศิลปะแบบพม่าเลยฮะอันนี้ บริเวณซุ้มตรงนี้ ตรงล็อกตรงนี้ก็จะเป็นภาพ จิตรกรรมเป็นรูปพุทธองค์เยอะมากเลยนะฮะเป็นรูปที่เป็นรูปของบรมศาสดาอันนี้จะเป็นตอนที่ชนะมาแน่นอนเลยอันนี้ก็ เขาก็จินตนาการได้ดีนะคือตอนที่พลพรรคมานี่กำลัง ลุม จะทำร้ายพุทธองค์ว่าง่ายๆกันนะฮะ ตอนนี้ก็ตอนที่ปางเหมือนกับเป็นพระปางลีลานะ สวยมาก อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นการประยุกต์ขึ้นมาใหม่ครับโหแบบ สวยจริงๆก็คือภาพนี่สวยมากเลยฮะ บังเอิญเป็นภาพจริงมันไม่มีภาพแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบก๊อปปี้มาถ้าทำมาเป็นก๊อปปี้นี่ผมว่าน่าจะน่าสนใจพอส่วนห้องนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปของ พระบรมศาสดานี่ผมชอบอยู่แล้วฮะก็เป็น งานเขียนแบบดูแบบสีแบบสบายๆนะ ศิลปินเขาบอกว่าชื่อชลินอินตา ชื่องานปางสายญาติทั้งหมดเนี่ยออก ใช้โทนสีฟ้าขาวๆนี่แบบดูสะอาดตาดูสบายตามากเลย ในภาพนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นแมลง อะไรไม่รู้แมลงอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะ ดูรอบๆตรงนี้ครับภาพเขียนโอ้โหแบบ ลายนี้ก็ออกโทนแบบสี ฟ้าขาวๆนะฮะ นี่ก็จะเป็นรูปเจดีย์ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นสถานที่ตรงไหนเดี๋ยวขอดูหน่อย นะครับ เขาบอกว่าปิติสุขอาจเกิดจากความศรัทธา นะครับ แต่ไม่บอกสถานที่